มาดูกันต่อเลยนะครับ กับการทำงานของคุณลุงพลนะครับ ในการพัฒนาพื้นที่นะครับ ขอบสระนะครับ
อ่ะลืมโทรศัพท์ วางไว้นั่น
ก็เมื่อกี้หลังจากที่เราช่วยกันปลูกต้นไม้กันไปนะครับ วิวของเรานี่สุดยอดเลยนะฮะ เห็นลุงพลชัดมากนะครับ
ลุงพลกับ น้องกัน เราไม่รู้นะคะ ทำไมลุงถึงต้อง ที่มา เปียก
รถแมคโครเล็กก็เหมาะกับพื้นที่ขนาดเล็กในการทำงานก็สะดวกอย่างหนึ่งนะครับ FC ก็ใช้งานได้กระทัดรัดดีนะครับ รถใหญ่ก็ใช้กับพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ ไม่แปลกเลยทำไมตาม ถนนหนทางเวลามีการทำงานเนาะก็จะมีทั้งแมคโครเล็กแมคโครใหญ่นะครับ ให้เหมาะกับพื้นที่นะครับ ปรับแต่งพื้นที่นะครับ
โอ้เพิ่งสังเกตว่าวันนี้คุณช่างใส่เสื้อสีน้ำตาลเหมือนกันเลย
เริ่มสวยแล้วครับตอนนี้
อันนี้แกทำอะไรคะเนี่ย
ก็ น่าจะแต่งขอบเฉยๆครับ ให้มันสวยอ่ะเพราะว่า ขอบตอนแรกมันเป็นแบบมันไม่เรียบ ก็เลยลุงก็ตอนแรกลุงว่าจะเอาไม่ไอ จะเอารถแทรกเตอร์มาแต่ว่าแกลืมกุญแจที่บ้าน คุณลุงพลลืมกุญแจรถแทรกเตอร์ผมก็เลยบอกว่าลุงก็นี่ไงแมคโครก็จอดอยู่ แกก็เลยเอาแมคโครมาแต่งเอาตอนแรกว่าจะใช้แทรกเตอร์นั่นแหละ แต่งขอบนิดหน่อยครับ FC ให้มันสวยงาม
เอ๊ะ ยังพัฒนา
อ๋อปล่อยให้หน่อย ปล่อยให้เลย
โอ้มีน้องหมานะคะคนตรงนี้นะ พาไปแล้วนะคะมานั่ง เรา ว่า เราจะได้ให้
ดินมันเป็นดินเหนียวนะครับ มัน บาง จุดมันก็จะติดไอ้ มือจกแมคโครนะครับ FC ขนาดเราปลูกต้นไม้เมื่อกี้ดินยังเข้าเล็บผมเต็มเลยนะครับ ผมไม่รู้จะเอาออกยังไงเนี่ยสงสัยจะต้องหาไม้จิ้มฟันเอาออกนะ มันเข้าซอกเล็บครับ FC เข้าซอกเล็บเต็มเลย ดินเหนียวติดมือเนี่ยกินข้าวไม่แซ่บนะครับ มันจะติดมือ
โอ้ เก่งมาก
หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ TP Coffee ด้วย 0927947526 ครับ สั่งได้ในนามช่อง adisornfamily นะครับ
การช่วงนี้ก็จะต้องใช้ความใจเย็นนะทุกคน